ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยธวัชวอนอย่าด่วนสรุปคดียุบพรรคนะครับ หวังชนะยันสสก้าวไกลเนี่ยไม่มีความเชื่อมโยงคนในป่าซื้อตัวโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ล่าสุดนี้นะครับก็มีข้อมูลมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าคนในป่านะครับหรือคนในบ้านป่าเนี่ยพยายามที่จะติดต่อกับพรรคก้าวไกลเพื่อให้โหวตให้ตัวเองเป็นนายก ซึ่งแน่นอนครับว่าโอ้โหเป็นไปได้ยังไงข่าวนี้ออกมาได้ไงเป็นกระแสข่าวที่ออกมาได้ไง ผมบอกเลยครับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลมีจุดยืนอยู่หนึ่งอย่างก็คือว่ามีเราไม่มีลุงมีลุงและไม่มีเรายังไงก็ไม่เอาสองลุงแล้วจู่ๆให้พรรคก้าวไกลสสของพรรคก้าวไกลหรือพรรคก้าวไกลไปโหวตนะครับลุงหนึ่งลุงในนั้นนะครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ลุงในบ้านป่า หรือลุงในป่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง ซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับ ชัยธวัชวอนอย่าด่วนสรุปคดียุบพรรค หวังชนะเผยมีหลายพรรคหลายโมเดลติดต่อมายังไม่ได้เคาะเลือกแบบไหน ยันสสก้าวไกลไม่มีความเชื่อมโยงกับคนในป่าซื้อตัวโหวตนายกเชื่อมนะครับดูดคงทำไม่สำเร็จนะครับประชาชนไม่ยอมรับเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่อาคารอนาคตใหม่นายชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงการประชุมพิจารณาคดีล้มล้างการปกครองของพรรคในวันที่ 12 มิถุนายน 67 ว่าคงต้องรอว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนะครับพิจารณายุบพรรคก้าวไกลหรือไม่และหลังจากนี้จะมีขบวนการอย่างไรต่อไป ซึ่งหลังจากที่ได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไปแล้วฝ่ายกฎหมายของพรรคก้าวไกลได้ไปยื่นขอให้เปิดการไต่สวนและบัญชีรายชื่อพยานที่เสนอไปแต่ละประเด็นต่อสู้คดีก็ต้องรอในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 12 นะครับศาลจะเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการไต่สวนเพิ่มเติมหรือมีการเรียกพยานเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ คาดหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดโอกาสให้กับพรรคก้าวไกลได้มีโอกาสต่อสู้คดีอย่างเต็มที่โดยมีการเปิดไต่สวนเรียกพยานเพิ่มเติมโดยพยานที่ยื่นในวันนั้นนะครับมีจำนวนมากและข้อต่อสู้ก็มีอยู่หลายประเด็นประเด็นไหนที่เราเห็นว่าจะมีการเรียกพยานเพิ่มเติมก็จะเสนอไปเมื่อถามว่า feedback ที่พรรคก้าวไกลแถลงมีการวิเคราะห์กันว่าพรรคก้าวไกลใส่เต็มข้อแสดงว่ารู้อยู่แล้วว่ารูปแบบของการตัดสินนั้นนะครับพรรคจะถูกยุบใช่หรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าเป็นเรื่องปกติของการต่อสู้ที่เราไล่การต่อสู้ตั้งแต่ประเด็นเรื่องใหญ่ลงไปเรื่อยๆไม่ใช่เป็นการซัดเต็มข้อนะครับแต่คิดว่าเป็นประเด็นทางกฎหมายมีประเด็นที่เราสามารถต่อสู้ได้เราก็เสนอไปเรื่องไหนที่เราเห็นว่ามีการวินิจฉัยข้อเท็จจริงใหม่ก็เสนอไป ส่วนเรื่องของการตรวจสอบสสงูเห่าในพรรคนายชัยธวัชกล่าวว่ามีความพยายามที่จะติดต่อสสของพรรคก้าวไกลตนก็ยอมรับว่ามีอยู่จริงและไม่ใช่เรื่องใหม่เราก็ทราบข้อมูลมาโดยตลอดต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายเดือนแต่ จนถึงตอนนี้ตนก็คิดว่าเราไม่ได้กังวลอะไรเชื่อมั่นและมั่นใจในอุดมการณ์รวมถึงความซื่อตรงต่อความไว้วางใจของประชาชนที่มอบให้กับสสพรรคก้าวไกลเหนือสิ่งอื่นใดประเด็นสำคัญคือ การที่เรายังมีโอกาสชนะในการต่อสู้คดียุบพรรคเมื่อถามว่าภาพใหญ่ในตอนนี้เหมือนมีเกมที่ทำให้พรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วจะไปดูสสงูเห่าไปเพื่อไปโหวตนายกรัฐมนตรีขั้วตรงข้ามโดยการล้มนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนายชัยธวัชระบุว่าเรื่องนี้อาจจะต้องแยกออกจากการเรื่องของการยุบพรรคซึ่งเป็นการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ทางการเมืองก็ว่ากันไปแต่สถานการณ์นั้นยังคงไม่มาถึงเมื่อถามว่าช่วงที่นะครับพรรคก้าวไกลออกมาพูดเรื่องของงูเห่าในช่วงเดียวกันกับที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงบ้านคนบ้านป่าพอดีเป็นความเชื่อมโยงกันหรือไม่ที่สสพรรคก้าวไกลจะดูดจากคนบ้านป่านายชัยธวัชกล่าวว่าน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันน่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับนายทักษิณกับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะเพราะข้อมูลที่ตนมีความพยายามดูดสสนะครับก้าวไกลมาจากหลายพรรคซึ่งเราให้เกียรติซึ่งกันและกันเมื่อถามย้ำว่าสสพรรคก้าวไกลอาจจะดูดไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีกรอบนายชัยธวัชระบุว่าวิธีการนี้ไม่น่าจะสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใดตนคิดว่าพี่น้องประชาชนในปัจจุบันไม่ได้ยอมรับวิธีการทำงานการเมืองแบบนี้อีกแล้วต่อให้มีการดูดสสตนก็คิดว่าก็ยิ่งทำให้เกิดการไม่ยอมรับจากประชาชนในระยะยาว เมื่อถามว่ามีรายงานสสได้ค่ารถกลับมาด้วยนายชัยธวัชตอบทันทีว่าไม่ทราบผู้สื่อข่าวถามอีกว่ารู้ตัวใช่หรือไม่ว่ามีใครบ้างนายชัยธวัชกล่าวว่าสสที่มาเล่าให้ฟังตลอดว่ามีใครจะมาจากไหนพรรคไหนคนไหนบ้างที่มาติดต่อมีข้อเสนออะไรก็ติดตามตลอดอย่าเพิ่งไปสรุปแบบนั้นผมคิด แค่บอกว่าในความเป็นจริงมีความพยายามเยอะจากหลายพรรคการเมืองด้วยรวมถึงแม้กระทั่งจะเสนอให้ย้ายเข้าพรรคการเมืองใหม่ก็มีหลายโมเดลหลายกลุ่มแต่ว่าอย่าเพิ่งสรุปว่าใครเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้าส่วนบุคคลเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนายชัยธวัชกล่าวเมื่อถามว่าจะมีวิธีการตอบโต้อย่างไรและอาจทำให้ลูกพรรคใจอ่อนนายชัยธวัชร้องโอ้ไม่จำเป็นเพราะสุดท้ายพรรคการเมืองไหนที่ทำงานการเมืองแบบนี้ก็จะไม่ได้การยอมรับจากพี่น้องประชาชนช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวพยายามถามว่าพรรคไหนบ้างนายชัยธวัชยิ้มพร้อมกับกล่าวเพียงว่าหลายพรรคอย่าเพิ่งลงรายละเอียดเลยส่วนจะมีการฝากเลี้ยงหรือไม่ตนยังไม่แน่ใจแต่ก็คิดว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรอันนี้เป็นข้อมูลของการให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับคุณชัยธวัชตุลาธนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ